สวัสดีครับผมคุณผู้รายการเลนเกมเมอร์ครับผมนี่คือแขกรับเชิญ
เอ ซี ที Channel ครับ
แล้วผมอยู่กับ ใครต่อ เงาะป่า
โอเคครับ สวัสดีครับพบกับรายการ
งอป่ามาแล้วครับผม
ผมก่อนไปก่อนไป
Channel
ผมมีมุกก็มาเล่นครับเมื่อคืนผมเจอดาราด้วยนะ
เออดาราอะไร
ดาราใครครับผม
เจนนิเฟอร์คึมฮะเอ
ซึมทั้งคืน
๊ ไปอย่าเล่นเถอะ
ครับวันนี้เราเอ่อมีแขกรับเชิญนะจากรายการ Silent Gamer แล้วก็ แล้วก็
ที แอลที ซี ซี กาเดกาเดลครับผม ที่อะไรสักอย่างนะ
เต้ยซ่าทีวีหรือ
มาหาห้องดีกว่านะครับเด็กดอก
ที เอซีซ่าทีวี
ครับผม
เด็กดอกทุกคน
ไปหาห้องไป
ซึ่ง
ผมจะไม่มีการตัดอันนี้จะเป็นคลิปสดนะครับผม
ขึ้นห้องแรกห้องแรก ห้องแรกห้องแรก
นี่เป็นคลิปสดนะครับผม
เออไปห้องแรกไปห้องแรกไป
ห้องแรกนี่เป็นคลิปสดนะครับแพ้ก็แพ้ไม่แพ้ก็เขียนทิ้งไปครับ
เข้าผิดอ่ะ
ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น
ใช่สีน้ำเงินมา
กดผิดไอ้เหี้ยกูเผลอออกเกมไปซะงั้น
น้ำเงินน้ำเงิน
แพ้ก็คืออัดคลิปใหม่ไม่เคยตัดต่อ
ใช่ฮะ
ห้องห้องไหนวะ
ลงก็ลงแม่งเลยครับห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่งอะ
ไปห้องไหนกันเนี่ย หนึ่งไหนวะ
ในป้ายอะอันแรกเลยป้ายหนึ่งอะ
ไปแรกเลยเนาะ
ใช่แล้วน้องดอก
เอาดอก มันจะด่ากูอย่างนี้ก็ด่ากูตรงๆเลยก็ได้
โอ้ย skin มึงโหลดแล้วว่ะ
เอ้ยทำไม skin มึงโหลดอ่ะ
ไหนวะ
น้ำเงินน้ำเงิน
จะกินใคร
skin มึงอะ
skin มึงอ่ะ
โหลดหน้ามึงอะไม่โหลด
ของกูเห็นโหลดนะเว้ยน้ำเงิน
เออกูเห็นโหลด
น้ำเงินแล้ว
น้ำเงินน้ำเงิน
อ่ะน้ำเงินเต็มอ่ะน้ำเงินเต็ม
ไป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 เหลืองเหลืองเหลือง
ไปเหลือง
อืม
เดี๋ยวกูเปิดคลิปในเบสบอล
ไม่โหลดว่ะ
กูเห็นโหลดเยสเราได้ยินสามคนนะครับผมลบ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 
เอ้าคลิปกูบินอีกแล้วหรือเปล่าวะ
อย่านะครับผมผมอัดอยู่นะไอเด็กเดียว
บิน อ๋อ รู้แล้ว ทำไมแม่งบินกูรู้แล้วเนี่ยแม่งเลย
สวัสดีครับวันนี้ ดูกัน
แม่งเปิดเปิดปิดปิดหน้าจอนี่เองถึงบิน
เฮ้ย
แจก
หลบกูกูจะเอา Enderman ไปฆ่าพวกแม่ง
เอาละครับวันนี้อยู่ในเบสบอลเซิร์ฟเดวิลครับนะครับผม
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
เอ็ม ซี เดวิลผมให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวผมให้ไปด้วย
เฮ้ยขอแนะนำรายการหน่อยได้ปะวะ
ไม่ให้ครับ
แนะนำรายการมีแขกรับเชิญซึ่งเป็น
โอ้แหละ
สองคนแขกรับเชิญนะครับผมมี Silence GaMer
สวัสดีครับ
<laughs> กับ เอ่อ
ที ไอ ซี ที Channel ครับผม
ซี โอ ที ที Channel ครับผม
ซี เอ ซี ที ไอ้สัสเลย
ซี เอ ซี ที Channel ครับผม
ครับ
ซึ่งตัวละครนี่ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเขาเลย
กูเป็นตัวอะไรวะ
ตัวละครเอาเขาคนอื่นเข้ามาระวังต้องบิน
ใครวะ
ลุยกูได้ดาบเด็กและ Enderman Ender Pearl นะครับผม
ตัวอะไรวะทำไมกูมองไม่เห็น
ข้างหลังเป็น Enderman อะ
skin ตัวเอง
เอาไปไปเร็วๆมีบล็อกให้ด้วยเอาบล็อกเพิ่มไปน้อง พี่สายเปย์อยู่แล้วน้องเอาไปเลยน้องพี่พี่ให้เลยน้อง
ไอ้เจ๊สัตว์เป็นตัวจริง
เฮ้ยมึงจะต่อแล้วกูอะไรสองคนเนี่ย
ไปเลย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 
เอองั้นกูต่อด้วยสามคนเลยเพื่อนลุย
เออ
challenge challenge
พอพอไอ้แซด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทำคลิปอะ ไอ้สัสพักคลิปพักคลิปก่อนนี่พักคลิปก่อน
เรา เราเจอคนโง่สองพันสิบเจ็ดแล้วครับ
มันไม่พักหรอก
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวค่อยอัดรอบต่อไปดีกว่าวะ
เออได้น้อง
อัดแม่งตามนี้แหละ
เมื่อตอนนี้กูขี้เกียจเปิดรายการแม่งตรงไหนดี เปิดแม่งข้างบนนี่แหละไอ้เหี้ย
แล้วแต่มึงกูอัดต่อนะแค่
เดี๋ยวอัดอัดเดี๋ยวอัดอัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเอาละเอ้ย
ไปเพื่อน
อ๋อไม่เอาดีกว่า
จะเป็นมันเล่าไว้
อัดอยู่
ไม่เอา ไม่เอาดีกว่านะครับผมไปเปิด channel
ทุบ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  ทุบไปครับ นี่
เรียบร้อย
ดีดีเจเลนครับผม
เปิด channel ในรายการคนอื่นมารู้สึกแบบ
ไซเลนเกมเมอร์นะครับผม
เอ้ยค้าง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 
ที่หายแล้วไง
เออ
ไอ้เหี้ยยุง
โอ้ยตายห่าเลย เหยียดเหี้ย
ที่หายแล้วไง
อัปปีวิปริตกับยุงมากตอนนี้
เอ็นเดอร์โพโก
มีกี่ลูกเพื่อน
มีกี่ลูกอะ
สองลูกแต่ใช้ได้แค่ลูกเดียวเองเมื่อกี้
ตาย
เดี๋ยวอย่าเก็บทองกูนะ
กูจะด่ามึงยังไงกูไม่รู้จะด่ามึงยังไงแล้ววะ
ด่าว่าไอเด็กเป็ดมึงอะ
ด่ามึงไงเด็กเปรต เฮ้ยน้ำเงินมาว่ะน้ำเงินมาว่ะกระโดดตบแม่ง
เข้าสู่โหมดเซียนครับผมเงียบแป๊บหนึ่ง
เออหลักเสียครับผม
ไอ้สัส
เข้าสู่โหมด จังจึง
น้ำเงินมาว่ะมาจากที่ไหนเราไปเหมืองอะไรก็ไม่รู้แม่งไปเถอะ
กูจะเอาเพชรอัปเกรดดาบให้กูหน่อย
อื่น
เฮ้ยน้ำเงินกับแดงตีกันแล้วครับโอ้โห ยอดยอด ไปเราก็กลับสีเรา
เป็นประเด็นทำอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยมึงจะต่อหาหน้ามึงไง
แล้วทำไมอ่
วะ
มึงขึ้นยาวเลยก็ก็
ะสิทธิกูอ่ะ สิทธิกูอ่ะ
ที่ผมบนที่ผมบนครับผม
ทำไมอ่ะ
ไอ้สายเตอร์เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ไปดึงออกไป
เฮ้ยไปเอาไปเอาเพชรก่อนดิมึงไม่เอาเพชรกันเลยเหรอ
ไอ้เต้ย ใครก็อยากรู้
มึงไม่เอาเพชรกันเลยเหรอเอาเพชรหน่อย
เดี๋ยวดูในคลิปค่อยรู้
เอาเพชรหน่อยไปหาเพชรให้กูหน่อย
ไอ้เขียวว่าไอ้เขียวมันแย่งมันโด
ไปหาเพชรข้างเกาะมึงไงควาย
ข้างมันของแดงเขาไอ้เหี้ยไปยืมเขาทำไม
แล้วถ้าควายอะไรกูจะแย่งอ่ะชีวิตกู
ชีวิตนี้กูคงไม่ต้องพูดหรอกฟังพวกมึงพูดกันอะ
ขอของสีแดงเขาไปแย่งเขาทำไม
เออไม่แย่งไม่ได้แล้วใช่ไหมตอนนี้
ไปขอขอยืมของพี่สีเขียวเขาก็ได้เราต้องมีน้ำใจ
รายการนี้
ไม่เป็นไรครับสีแดงให้ยืมแล้วกูทางธุรกิจมาแล้วครับ
เว้ย
อีเด็กเฮียกูไปก่อนเด้อ
เราเราทรมานมันเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปมันจะยาวแล้วพี่ขี้เกียจตัด
ต้องทรมานอยู่แล้วแหละ
ไอสายเดอร์แมนเนี่ยผมจะเอาคลิปให้ดูนะผมได้เอเดอร์แมนไปไกลครับตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวลงอัดอัดใหม่นะขอร้องขอร้องเถอะอัดใหม่เถอะเพื่อนขอร้อง
เอนเดอร์แมนดีไฟ เนี่ยอาจจะ
ไม่ได้อะทำไม คลิปนี้
โอ้ อย่างนี้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
พูดไปก็เต็มใจแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูค่อยอ่านของมึงอีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เออก็ได้นะ คือกูอัดคราวนี้พวกมึงมึงไม่ได้อัดแต่ว่าคราวหน้ากูอาจจะ
พูดง่ายกันจังนะอีดอก
กูก็จะได้แบบมีคลิปสองคลิปเพื่อลงไง
นี่ไงนี่ไง ห้องกูจะโดนบินเพราะอย่างเงี้ย
เยี่ย
กูจะได้มีสองคลิปไงกูจะได้ลงอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งเป็น part สอง
บินเรื่องอะไร
part หนึ่ง ใช่ไหมไอ้ดอกอีอีเฮียเอไอ้หน้าหี
ยินเพราะว่ามึงพูดคำหยาบ
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่แชมป์ยังพูดเลยทำไมเขาไม่ดี
มันไม่เกี่ยวคำหยาบไม่เป็นไรเว้ย
เออ
ขออภัยในการพูดคำหยาบด้วยนะครับผมถ้าได้ยินคำหยาบถ้าได้ยินเสียงรบกวน
อะไรมึง
อันนี้มันเป็นสำหรับเด็กดอกดูสิบแปดบวกจ้ะ
แหมมันใช่ไหมไอ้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 มืดนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้มืดแต่มันใช่ปะเฮ้ยต้องเอาแล้วมั้ง
คูมอัปเกรดเกาะเรียบร้อยฮะยังโหด
อย่า
เออตบเอง เอาเมาบินเดี๋ยวเมาบินเมาบินอย่าบิน
มันแกล้งอ่ะ สุดท้ายแล้วครับผมสุดท้าย
เฮ้ย
สุดท้ายเธอก็คงไม่มีอีกแล้ว
จะออกไปแต่ขอบฟ้
โอ้โห
เดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์เราอีดอกพวกนี้ไอ้เหี้ย
า
ใครโทรมาเมื่อกี้
จะออกไปแต่ขอบ
ลืมรับ
เดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์หรอกไอ้สัส
อ้าว
เอ้ยลืม
โดนฟ้องพี่ตูน
เออพี่ตูนจะตบกูไหมเนี่ย พี่ตูนผมขอโทษด้วยครับความไม่รู้เข้าถึงการของผม
ทำไม รู้เท่าไม่ถึงการ
นะครับผมอีดอก
พี่บอกกันเหรอโอ้โหจะด่าแล้วใช่ไหม
ไม่ด่ามึง
กูว่าเลยน่าจะบิน
เอาเหรอ
มึง
กูบินแน่นอนบินแน่นอนนี่ยังปั๊มไปถึงร้อยจะบินแน่นอน
ถ้าคลิปผมแม่งตัดเองก็ขออภัยใครอะไรกันได้อยู่นะครับผม
ไอ้แดงแม่งมาว่ะ ไอ้แดงแม่งมา ไอ้แดงเหี้ยต่อตะเพียเนี่ยอย่าดิกูรำคาญ
กูอยากถ่ายคลิปที่โรงเรียนไว้สัสแต่กูถ่ายไม่ได้นั่นเอง
ทำไมวะจะไปอ้อมไหมฮะ
ไม่อยาก ไม่อยากเอาโทรศัพท์ไป
วายตกไอ้ควายก็ตกตาม
ถ่ายแล้ว
อ้าว
น้าทักมาน้าทักมาทำไม เดี๋ยว น้าทักมา
ที่ ที เอ พี พี Channel เขาได้ ทำ
น้าโทรมาทำไม
สี น้ำเงิน แตกแล้วนะครับผม ถ้าเราไม่กันบ้านแล้วนะครับผมมันจะเกี่ยวนะครับ
โอ้ยเหี้ยบวกไปดีบวกบวกไปดีบวกบวกไปแย่กวยได้แล้วอยู่
เดี๋ยวดูนะครับในช่องผม ผมจะต่ออ้อมเกาะให้ไปสักร้อยล้านเมตร และกูจะกลับมาด้วยความเป็น The Flash
เฮ้ยนี่เขาเรียกโค้ง
ด้วยการใช้โปร
ไปแล้วครับผมเงาะป่าครับโอ้โหณจุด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 
เงาะป่า จะไปเก็บ จะไปเก็บเงาะมากินให้เงาะสองลูก
ต่อหน้าต่อตา
ลาก่อ
ต่อหน้าต่อตาเลย
น
อธิบายไม่มีบล็อกไปแล้ว
จะมึงจะกี้ขนาดนี้เนี่ยมึงเปลี่ยนเพศเถอะเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เอ็นเขียว
คุยคุยใครทำกูตกวะคุยคุย
ดูดิ ดูดิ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 ดู
เบอร์โทรด้วย
ใครทำกูตกวะเมื่อกี้อย่าให้กูรู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูตกเองอะ
เอาเหรอ
ต่อหน้าต่อตาไม่มากรีดอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวใครทำให้กูตกนะมึงเจอกูแน่ใครทำ ใครทำกูตกนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ครับ Survival
ใช่
เดี๋ยวเจอกัน
เราจะทำการยิงเจ้าแม่นาคีแม่ง
เจ้าแม่ดาคีมีหอย
เอ้ยงู
เราต้องรีบจบนะเพื่อนเราไม่อยากเล่นกับพวกไก่แล้ว
ไปแล้วเจ้าแม่นาคี
ไปเลยปิกาจูฉันไม่เลือกนาย
อ้าวเฮียไปดีกว่าไม่เรียกกู
ไปเลยกตีเลยเด็กเหี้ย ไอเด็กไอเด็กเล่นเกมติดเกมดูในเมหนังโป๊ขอบตาดำ
เรียกก็ขอไว้ฟังเพื่อนอื่นพูดเลยแล้วกัน ฟังช่องอื่นพูดฟังช่อง กะเรียนเกมเมอร์ จี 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 แนลพูดนะครับ
ไอ้พูดพูดชื่อกูทีนี่แบบเหมือนลิ้นมึงจะพันนะ
ตรึงกันเมาก่อนตรึงกัน
พูดให้มันชัดๆหน่อยลิ้นมึงพันเหรอแค่
ขอโทษขอโทษพี่
โอ้โหถึงว่าดิแม่งเวลาอยู่ที่โรงเรียนนี่ไอ้เรื่องลิ้นเร็วเหลือเกินพูดทีไม่แปลกใจพูดอะไรอย่างเดียวเลย
ขอโทษครับพี่ เออพูดแล้วเพื่อน
ดูดิ ควายบางตัวมึง อนุงู
เตียงเรากันแค่นี้เองเหรอ ทำไมเตียงเรากันสีเขียวกันตั้งเหนือบเรากันแค่เนี้ยโอ้โห
เออเราโหดไง
ทีมเรา
ยังไงเราเราก็ได้เปรียบ
เทม
คะแนนเหลือหนึ่งคน จีนถูกทำลายโดย ออร่า
ว้าว ลาก่อนเย้ชนะแล้วเย้
เย็ดเค
รถรอเซิร์ฟนี้
ไอ้เย่วะ
เราได้ น้องเพื่อนไปแล้วครับผมไปครับผมแจกบล็อกครับผม
ดูด้วย ดูด้วยเพราะใครดูด้วยดูด้วยโอ้กูรวยกูรวย
นี่ครับผม
อ้าวเฮียกูลืมปล่อยปิกาจู
เรามาปิดคลิปกันดีกว่า
เอ้ยมาเปิด ตายปิดเลย
ไป
ตรงนี้แหละตรงนี้เลยน้องพี่ตรงนี้เลยพี่
จบคลิปใช่ไหมเดี๋ยวกูจบคลิปเลยนะ
เออ มาตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ในเวลาหน้า
เอเอ็ก
อ๋อ
ลีดูดูไปเซียนไอรอน
ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับนี้รายการ Silence Gamer ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับรายการ Silence Gamer ซี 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 Channel กับ
ไอ้
ควย Channel เต้ยครับผม
คนนึงแล้วนะ อีกคนนึงแล้วนะพูดดิ
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนเลยครับคุยเงี้ย
เพราะเป็นคืนนมครับ